ย นี่มัน อามา ห้อยยอ Let's go เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eufufuai TV และนี่ก็คือเกม Call of Duty Mobile ไทยแลนด์ อะไรแวบๆผมคิดว่าใช่ต้องใช้แน่ๆ แผนการของเราก็คือ <laughs> ย่อง ย่องไปอย่างเงียบๆย่องเข้าไปด้านหลัง อยู่ไหนวะ ไงยืนอยู่นิ่งๆเฮ้ย เฮ้ย เหี้ยตกใจหมดเหมือนว่ามันเล่นงิ้ว ไปนั่งกอดคุยกับรากมะม่วง ลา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  เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว อันน่าอย่าบอกนะว่า เออเออ เห็นนะอ๋อแกล้งเราไปไม่เห็นแล้วกันอาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์นั่นนั่นนั่นจัดฉากจัดฉาก อันนั้นเหมือนจะขึ้นเหมือนจะขึ้นเอาไม่ขึ้น ไอ้โด เออ เออ คิดจะเล่นพี่ชายคนนี้อย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกเดี๋ยวพี่จะสอนชัดเจนว่าเขาไม่ได้ใช้บาซูก้าเว้ยไอ้ดองอืมก็ใช้บ้องข้าวหลามอ่านัดเดียวจอดนี่ ไปเฝ้าคุยกับรากมะม่วงเลย มาทำกันอย่างนี้น้อง อ่า วู้ฮู้ตายไปจอด อ่าจีสงคราม นี่เดียวอ่ะ โอ้โหไม่ ตื่นเต้นเร้าใจเลยว่ะ นิ่งยังนิ่งยังนิ่งแล้วเฮ้ย เฮ้ย <laughs> แจกฟรีอย่างนั้นเหรอกูเติมไปดังเยอะ มึงแจกฟรีอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห หนีหนีลูกหนี หนี หนีไปไหน ต้องตาม อืม เอ๊ะ เฮ้ยจอนเฮ้ย รถยางแตกแล้วครับพี่รถเป็นอะไรอะต้นฮะ โอ้โห นี่เนี่ยเอาเฮียกดโอ้ยกดเข้าป้อมไม่ได้นี่เนี่ยสดละกัน เฮ้ย สู้กันปล่อยมัน ปล่อยมันยิงกัน อีเหี้ยช็อกกันด้วย เฮ้ย อืมอืม ไปไหนวะ โอ้โหพลิ้วจัดพลิ้วจัดเฮ้ยโอ้โห เอาละล่ะ โอ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำ ยิงหน้าแข้งแม่งเลย โอ้เกือบไม่รอดโอ้โห ว้าว เฮ้ย มันบั๊กขึ้นหรือไงวะรู้สึกว่าเหมือนมันแม่นขึ้นหรือเปล่า คิดไปเองไหม แจกฟรีแล้วเล่นกันเอาใหญ่เลยนะตัวพวกเนี้ย โอ้ เฮ้ยหายตัวอีกแล้ว เชี่ยโอ้โหลูกซองโชว์พริ้วโชว์พริ้วโอ้โหหนักกว่าเธอไม่เจอมาแล้วครับมา มาดิครับมาดิ ต่อให้ไม่ตั้งป้อมปืนออกมา กลัวที่ไหนล่ะโอ้โห บอกเลยว่าแค่ถักทางอะน้อง ตัวเผือกที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย อ้า เหี้ยโอ้ย คนหรือบอทบอทเถอะบอทเถอะมาช่วยคุณทีเร็วกูจะชุบตัวเองขึ้นมา เร็วมาใกล้ๆดีดอกอืมเออบอท เฮ้ยไอ้เหี้ย ตัวเหลืองๆตายห่าไปแล้วโดนโอ้โหโดนตลบหลัง อะไรไง แย่งซีนอย่างนั้นเหรอฮะไปไหน เอ้า คนละตัวกันเหรอ โห ตายกันหมดแล้ว ฮะ ไม่ใช่เมื่อกี้ที่ตัวยิงเราล้มเมื่อกี้มันเป็นตัวนาโอไหม เฮ้ย เอาเชี่ยหาย ไม่ใช่นินจาไปด้านหน้าปะ อุ้ยเชี่ยอยู่ด้านหลัง อ่าเฮ้ย <laughs> อยู่นอกวง <laughs> ไหว เอาเอาเอาไม่ได้ยินเสียงฮอเหรอพี่ชาย เออ
Skill chip ready for upgrade.
อุ้ยเฮีย รถ
Airdrop has been delivered.
เอ้ย เดี๋ยวนะไอคนนี้มันมันมีมันมี เอ็ม โฟร์ นี่ โอ้โหกระดานมันหมดอายุไปแล้วอะ เอ็ม โฟร์ ใหม่ ใช่ไหมดูก่อน เออใช่ใช่ใช่ไอตัวนี้แหละจำชื่อได้โอ้ยเสียดายกระดานหมดเขตไปแล้วโอ้โหเขาให้โปรโมทงั้นก็จัดซะหน่อยนะ <laughs> โอ้โห ทำไมเราไม่เจอตัวเฮ้ยนี่ไงตัวกำลังบ่นเลยไปเดนพาร์ทใหม่เนี่ย
Poltergeist is active.
ฮะ อืมตัวคูก้าเนี่ย อ่า เยี่ยม
Watch out. Down to the last five player. Get out of the smoke. Watch out.
โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Eufufuai TV กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม